กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีเบิดสุขหมองทุกบอน บ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเนาะพี่น้องกราบสวัสดีครูหมองครูบอนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่ง เพิ่นปั้นตีนธาตุพี่น้องเอ้ย ธาตุนี่ก็แม่น้องแก้มบุ๋มซื้อมาแล้ว ห้าพันบาทพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ช่วยสู้เมตตาครอบครัว ลูกสาว ลูกแม่ใหญ่จื้น ทุกๆคนพี่น้องเอ้ยครอบครัวแม่ใหญ่จื้นครอบครัวพ่อใหญ่จอยเนาะ ขอบคุณหลายๆอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาคันบ่มี เงิน เอฟ ซี ซอยนี่ก็แม่น้องแก้มบุ๋มก็จักสิเอาในไสพี่น้องเอ้ย ติดหนี้เอื้อยหนี้น้องก็คือหนี้เอื้อยสนีเฮาก็ไปยืมมาพี่น้องเอ้ย ก็เอามาหลายหม่องหลายบ่อนเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้ เฮาก็ได้ ออกคนเดียวกองบุญเฮาก็ได้ออกสองกอง ถ่านนี่ก็ออกคนเดียวพี่น้องเอ้ย กองบุญนี่ก็สองกองแม่น้องแก้มบุ๋มนี่ พอได้อยากโมอยากทานมีปัจจัยอยากโมอยากทานก็ โมทานเข้ามาได้เด้อป้าลุงเอ้ย ว่าตอนนี้ก็ สุเพิ่นกำลังสิปั่นตีนถาดเนาะพี่น้องเนาะ บุ๋มเอ้ยมันใกล้ไพ่นะลูก
สบายดีป่าลุง
ตอนนี้กำลังสิปั่นตีนถาดพี่น้องเอ้ย หึ
เงินก็ไปซื้อบอกกัน
กี้ไปยืนหายังนะฮะนะกี้มันควรนะ บุ๋มบุ๋ม
สวัสดีป่าลุง
อย่าบ้าวนลูก
จะน้ำเฮือนเฮือน สามสี่แสน
อ้วนอ้วนสบายดีป่าลุงเลยลูกเอาไว้ สบายดีป่าลุงว่าสิ ป้าบักอัวลิโอบักโอลิโอก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีสิ ว้าวไว้
สวัสดีป่าลุง
สบายดีบาทหนึง
<laughs>
กิ๊กกิ๊ก ไปแม่ไปเอาปลานิลมึงมาย่างแม่เดี๋ยวกินแล้วมึงง่ายเด้
โอ้ เด้แนแนวกินกามาเลยอยากก็กินเลยนะ กินแล้วแม่เฮ้ยเจ้าผู้ยังไม่ได้กินข้าวเช้า กับพายอ้วน
ผู้เฒ่า
ฮะ
เฒ่า
แม่เฒ่าก็มาบ่ พ่อเฒ่า
กินใครกิน
เออ
มากับ
อืม
ลุงเก๊ก
เออ ลมลมเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศมันค่ะ ลมแผ่ลมว่าพี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งฝนแต่เช้าๆพี่น้อง
เห็น
คือนี่คือบ่มาเขาเห็นคือบ่โทรเจ๊ง ก็ลอก เขาคืนได้เมื่อคืนพวกเกียร์เขาได้เขายาป่ะ
ควันก็พากันไปนั่งพุ่นติลูก ไพ่ได้ร้อยมีไพ่ได้นี่ อย่าย่างไปย่างมา กิ๊ก ถาดกับบ่ไกลกับกองพรเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเฮาหม่องหม่องเพิ่นเฮ็ดถาดกันเนาะ บ่ได้ไกลกันเลย มื้อนี้คือสมอไอติ้งเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือถาดพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มไปเอามาว่านนั่นแหละพี่น้อง ไปซื้อว่านนี่เนาะ ซื้อแล้วเขาเจ้าก็แก่มาให้ สีขาวพี่น้อง คนก็สะบอกชาวบ้านก็แบบว่ามาปั้นตีนพระธาตุตีนอัน เจดีย์เนาะเพิ่นมาปั้นซอยกัน ป้าลมมะลิล้อพี่ป้าลุงเอ้ยมื้อนี้นะ ถ้าปันลมแท้ลมว่าแท้ มื้อนี้ลมแฮงแฮง หม้องเพิ่นอยู่ก็บ่ได้ไกลเด้อพี่น้องเด้อกับอัน เถียงนาพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆกันเลย
เบื้องละเช้าเบื้องละชิดก็ดีแล้ว มันอะไรก็เก้า
โอ้ กินข้าวเลยไหม
ทางละเช้าอยู่แล้ว ไปตัดน้ำมัน กินมาแล้วผมแก้วผมตาผมได้ที่พาเมียมาเป็นล้มน้ำนั่นดีจ้ะ มันก็หักขับหัวเลยบักมันกินบดหนึ่งมันก็เติด เอาแต่ยามมันเดือนหกเดือนเจ็ด ชนะล้มชนะบนมามันก็บ่ได้เลย
กินรถหันเด้นี่กินค่ารถไถก็ได้ รถไถก็ได้ กินเที่ยงหน้าบ่ กินรถไถนี่รถ
กินนั่นเนี่ยพ่อ แก้วจุ๊บ
ทางน้องแก้มบุ๋มสิกินข้าวพี่น้องตอนนั้นก็สิบเอ็ดโมงเลยเนาะยังบ่ได้กินข้าวเช้า เพิ่นหาถือออกมาให้เพิ่นกิน
นะกินข้าวกินข้าว กินข้าวก่อน
มากินข้าวก่อนนี่มาไผอยากรู้สึกว่าอยากแล้วมาโลด
พันเราน่ะ ไปเจาะเพียงขับกระกระ
หืม
ต่อไม้ก็มัน
นั่งอันนี้ลาบปลา เอาใส่น้ำลายโพดพี่น้องเอ้ยมันเลยบ่เป็นลาบ ปลาสองตัวเนาะใส่น้ำหลายๆเอา
เอาเฮ้ยปัจจุบันมาพี่นั่นมอนตัวนั้นนั่น ผ้าใส่อย่าผ้าใส่แล้วพัน
ปูนเทน่ะมันถึงที่มาปก
โอ้ยหากบ่ได้ยังไหน หากบ่ได้ยังง่าย
กินข้าว
มามากินข้าวกินข้าวล้างมือกินข้าว
พันในผ่านยังยอมในมะขามมันนะในผ่าน
มันบ่ขึ้นนะบักหินทั้งปูนพร้อม น้อย
แต่คันมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจำแขนนี่มันก็ง่างง่างแล้วเลย
ฮะ
ว่าเพิ่นหากไม้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาหากไม้ออกให้มันเบิดเพิ่นว่ายันธาตุแตกเนาะเพราะว่ามันป่งอยู่แล้วหากไม้น่ะ
แตกอันน่ะหากมันมันสอดเข้าทางในน่ะ ต่อนี่โอ้ยบ่มีปง
ล้างมือกินข้าวล้างมือกินข้าว
หากแม่นแล้วมันไปคุงนงอยู่นั่นเนาะมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็บ่มีคือมันนี่แหละ
เอามองลูกเฮ้ย มามากินข้าว
บ่าวพีเด้บ่าวพอลูกสามนะ
มามา โอ้ยแล้วก็ปิ้งหมูนี่นะลาบปลาดุก
ได้พี่น้องแนวกินแม่น้องแก้มบุ๋มถือมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มามา เอามา
มากินมากิน
กินข้าวก่อน
พอลูกสามก็ยังบ่ได้กินคือกันหั่นแหละนี่ มากิน
เอางัวขาแล้ว
กินโลด
ขาสักสามสี่โตนี่ ที่มาเพียก็ตั้งหากรถกลุ่มหนึ่งรถ
ป้าควนอุควนอ้าวเลย
บ่กินอะไรกิน
อืมออกแล้วแม่ลูกมันควนนี่
เฮาสิจะเป็นอื่นมา
เออ
น่ากระทั่งเลยเก็บ
มาแม่บุ๋มบิ๋ม
กินกิน กินโลดกินโลด
โอ้ ฟันไผ่แล้วเลย
เออ
ควันแล้วดังเนาะ
ตายแบบอู้
ดังที่บ้าน
กิ๊กลุงกินแล้วบอไปห้องมาได้ไหม
ลุงสม
ลุงสม
ลุงสม ลุงสม
กินข้าว
กินข้าว
ปูมี่กินแล้วบอมาเด้อ
มามามา
อ่ะเอาเรียนให้มาให้เราเข้ามานำ เฮาก็ถือเข้ามาสักคนกินหน่อย โอ้สิยังบ่อยู่สิไปซ้ำมันสิสิบเอ็ดโมงแล้วได้อนี่ เนาะ
สิบโมงสิบโมง
สิบโมงสิเข้าสิบเอ็ดแล้ว กินข้าวบุบะบุบะพี่น้อง
มาทนมันเสียไปขับวะ เดี๋ยวเสียซะก่อนกิน ร้านนี้จังไผมาส่งมาเพิ่มเพิ่ม เฮ้ยมอง ไม่ใส่มะแกบอก
เอาใส่ให้มันมอดก็ได้
โตคนจ้างว่าเมียตัวเจ็บตีน ว่ามันแจก
น่ะ
พริกต้มเจด้าพริก พริก อยากเป็นมันเนาะ คนคนคนตก
อ่าทางมาเป็นกอง
ข้าวเคยแห้ง เอาเมื่อวันท่านข้าว อืม
ป้าขี้ฝุ่นขี้ดิน บุ๋มเอ้ยอย่าโซะ
ทางหมดแล้ว
แป้ง
วันนี้ก็เดี๋ยวก็เป็นน้ำพวกนั้นทาง
ทางนั้นเอาแป้งไปเลย
อืม
มันเป็นมัน
เพราะได้
เออ
จะขายบัตรเดียวนะมัน เดี๋ยวนี้ ไม่ใส่พุทธไม่ใส่ หลังให้เคียงอีกระดับ ตรงนี้เลย
บ่เงาบ่เป็นไงเนาะ
ที่นี่ ลมพัดไป ผมไม่
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชม
โอ้ไม่ไหวแล้วตัวไปคนให้ร้านไหนไม่คนนักไปเก็บเลย
เวลาก็เข้าห้าคำ ห้าคำนั่นง่ายแตกก็เลย
บวช ข้าบวช ผมว่าความเป็นที่เอา เขาไปบวชแล้วเอาเงินกับหายก็
แล้วเกียงต้นมาไว้
โอ้ ว้าว
ให้ดูเกียงนะ
ฮะ ละเอียดไม่พอ
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วเด้อป้าลุงไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มในเด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลาย
แล้วเมื่อย
ๆสบายดี